สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องสิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้เป็นวันพุธที่สองเมษายนนะท่านผู้ชม
อืม
นะคะ ก็เรียกว่านะวันนี้นะท่านผู้ชมก็เป็นวันอีกวันวันดีอีกวันหนึ่งนะเป็นวันดีนะสีมานะ
ค่ะ
นะคะ
สำหรับบางคน
เอ่อสำหรับหลายๆท่าน สำหรับหลายๆท่านเมื่อวานนี้แหมหมอเห็นอายุป๋าเนาะ
เท่าไหร่นะคะ
หมอ เก้าสิบสองค่ะ
เก้าสิบสอง
อ่าหมอเห็นอายุป๋าเนาะแล้วทำไมไม่เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้
จริงๆนะน้องตั้งใจอ่ะ ดีนะสิมาไม่ซื้อถ้าเป็นคนอื่นน่ะ
เออหมอกำลังจะถามสีมาอยู่เลยว่าสีมาซื้อเลขน้องตั้งใจหรือเปล่าเนาะเลขน้องตั้งใจนี่ไม่เคยถูกเลยนะ
เกือบถูก ถ้าคนเล่นเป็น
เหรอ เนี่ย
น้องบอกว่าหกเก้า
เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าข้างหน้านะ มันออกหกหกเก้าหกอะไรนี่แหละ
เออ เออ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 
เออซึ่งถ้าหากว่าคนเล่นเป็นน่ะ แล้วแต่ใครเขาจะซื้อข้างหน้า
ถูก
เออ
ถูกใครใคร
นั่นแหละ ไม่รู้
<laughs>
อ่า คุณ คุณน้องสาวคะ
เออ
ช่วยบอกเลขท้ายนะคะ เลขหน้าไม่เอาค่ะ มันยากเกินไปนะคะ
เออเออเออ
เออ น้องบอกมาหกเก้า
นะ เออ
อืม
แหมท่านผู้ชมเห็นอายุป๋าเหนาะแล้วโอ้ป๋าเหนาะนี่ไม่เห็นหน้าเห็นตามานานมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นะถ้าไม่ได้ออกสื่อนะอายุยืนเหมือนกันนะ
ค่ะ
นะเก้าสิบสองนะ
อืม
อดีตเจ้าของเอ่อที่ดินเอาพายนะ <laughs>
ไปฟ้องกับป๋าไหมคะ มีใครที่แบบว่าอยากไล่จากนายกขึ้นไปเรื่อยๆ ไปฟ้องกับป๋าไหมคะ
เออ เออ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 
พวกคุณนี่ก็ใจร้ายใจดำจริงๆเลย
อดีตเขาก็ไม่ได้โกรธเคืองกันที่เขาซื้อต่อกันมานะ
เวลาเป็น เวลาเป็นคนอื่นๆเขาไม่โกรธหรอกเพราะเขารู้ว่าเขาถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง
เออเออ เออเออเออ
เวลาเป็นคนอื่นซื้อมาแล้วแม่งเงียบ พอนักการเมืองซื้อปุ๊บอะแม่งโดนหมด
เออ เออเออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะตระกูลชินนะ
เออเออ
ไม่ใช่เฉพาะตระกูลชาญวีรกูลด้วย
เออเออเออ
ทุกตระกูลนะที่เป็นนักการเมืองอะโดนไล่บี้กันหมดอะ
เออเออเออ
นะฮะ เออ
นะเรื่องที่ดินเอาพายเรื่อง
ค่ะ
เรื่องไม่ใช่เรื่องก็เอามาเป็นเรื่องต้องให้เอ่อรัฐแบกรับจนได้นะ
อืม
เอ่อที่เราเคยบอกไปนะท่านผู้ชมเรา
<coughs>
รัฐนี่จะบอกว่ารัฐไม่ได้นะนะต้องถามว่าไอ้คนที่เริ่มเรื่องเนี่ยฉลาดหรือโง่ไม่รู้นะเออ เป็นเรื่องเอกชนก็ดีอยู่แล้วนะ อ่ะตอนนี้กลายเป็นกรมที่ดินต้องมานั่งรับผิดชอบจ่ายชดใช้หนี้แทนนะ เออ หลายพันล้าน
เพียงเพราะคำว่าอยากจะ discredit และต้องการเอาชนะ
ต้องการต้องการ เอาชนะแล้วก็ต้องการความถูกต้องเขาพูดอย่างนี้นะต้องการความถูกต้อง
ความถูกต้องของใคร
อืม
ความถูกต้องของใคร ถูกต้องของคุณ แต่มันทำให้คนที่เขาซื้อที่มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ กลายเป็นว่าโดนเอาคืน แล้วก็เอาก็โชคดีไป ได้เงินชดเชยเยอะหน่อย
อืม
คุณก็จ่ายเขาด้วยแล้วกัน
เออ
อืม
แต่เรื่องยังไม่จบนะเรื่องยังไม่จบก็ยังอยู่ในขั้นศาลอยู่เพราะเขาร้องร้องเรียนกันอยู่แล้วแหละท่านผู้ชมไม่มีใครยอมเสียเงินไปฟรีๆ
ค่ะ
นะท่านผู้ชมนะแล้วก็
เจ็ดเจ็ดพันล้านนะฮะ
ก็หลายพันล้านอ่ะ
อ่า
ไม่มีใครยอมเสียเงินไปฟรีๆหรอกนะก็ต้องเรียกร้องคืน
ค่ะ
กับคนที่ออกโฉนดไม่ถูกต้อง
อืม
ก็คือกรมที่ดินซึ่งเงินกรมที่ดินก็เงินใครก็เงินรัฐ
เงินภาษี
เงินภาษีเราสุดท้ายก็ต้องใช้เงินเราจ่าย
อืม
เฮ้อ นะท่านผู้ชม อ่ะอย่าไปเรื่องเก่าเราไม่ค่อยอยากคุยเรื่องเก่าๆสักเท่าไหร่แต่ถ้าเมื่อไหร่แต่ถ้าเมื่อไหร่เรื่องเก่ากลับมาก็อาจจะคุยกับกันมาบ้างนะท่านผู้ชมอืมอืมอืมนะ
อืม
เออ นะเช้านี้มากับข่าวข่าวอะไรบ้างอุ๊ยต้องบอกเลยนะท่านผู้ชม เออเห็นเพิ่งเห็นสแกน
สแกนอะไรฮะ
อ้าวสแกนร่างของคนที่ติดอยู่ในตึกสตง
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตขออภัยคุณผู้ชมก่อนเมื่อวานที่รายงานว่ามีเพิ่มเป็น สิบแปด รายสำหรับเคสดำหรือเสียชีวิตเนี่ย คือจริงๆเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้คลิกตัวเลขที่หน้ากระดานนะฮะ
อืม
เขาเข้าไปเจอและเข้าไปเจอร่างแต่เอาออกยังไม่ได้
อืม
ก็มีข้อมูลมาว่าคือเจอเพิ่มหลังจากห้าทุ่มเนี่ยนะฮะ คือเจอจริงแต่ตัวเลขยังไม่พลิกจาก
อืม
สิบสาม เป็น สิบแปด เนื่องจากว่าเอาออกยังไม่ได้นี่ต้องขออภัยด้วยนะฮะ รีบรายงานมากเกินไปหน่อยนะคะ
อืมอืมอืมนะเพราะว่าเขาก็ไม่มั่นใจอะนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขอะไรยังไงแล้ว อ่าสำนักข่าวบางสำนักข่าวก็
รีบรายงานเราก็ไปเอาเกาะเข้ามานั่นแหละบางครั้งเนี่ยนะฮะต้องพูดอย่างนี้ตามตามตรงอ่ะ
เออ เออ เออเออ
เราก็ต้องติดตามถ้าเราจะเอาให้ชัวร์เนี่ยต่อไปต้องติดตามที่กระดาน
เออเออใช่ใช่
ค่ะกระดานจะชัวร์กว่านะคะ
นะ อ่ะวันนี้ก็ยังไม่พ้นเรื่อง ศูนย์เหรียญท่านผู้ชม เราเคยได้ยินทัวร์ศูนย์เหรียญเนาะ
ศูนย์เหรียญนะกลับมาใหญ่กว่านะใหญ่กว่าเดิมไหม
ก็นี่ไงอันนี้เขาเรียกบริษัทศูนย์เหรียญนะ
อ๋อ เราเคยได้ยินทัวร์ศูนย์เหรียญใช่อย่างที่คุณหมอบอกในยุค
ใช่ ทัวร์ศูนย์เหรียญ
ยุคลุงตู่สมัยนี้กลับมาเป็นอะไรฮะ
เอ่อจริงๆก็มีมานานแล้วนะทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยไม่ใช่แค่ตั้งแต่สมัยยุคลุงตู่หรอกนะ
อ่า ค่ะ โด่งดังไงโด่งดังแล้วก็จับได้
เออเออ เออ
อ่า
นะทัวร์ศูนย์เหรียญตอนนี้กลายเป็นบริษัทศูนย์เหรียญ
ผับศูนย์เหรียญ
ผับศูนย์เหรียญ
บริษัทศูนย์เหรียญ
วัสดุศูนย์เหรียญ
แล้วอะไรจะเป็นศูนย์เหรียญอีกไหมฮะ
เออเออ
ไทยศูนย์เหรียญเนี่ยฮะ
โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โหกี่กระทรวงไม่รู้ที่ต้องเข้าไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องตึกสตง
คือท่านนายกบอกว่าทุกกระทรวง เอาแค่เฉพาะตึกเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกกระทรวง
อืม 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 อืม
นะคะ
นะ แล้วท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่า โอ้โห เมื่อวานนี้ขับรถผ่านไปตรงแจ้งวัฒนะ
โอซิมาก็ผ่าน
อ่า
คือคน
แล้วก็ เอ่อ หมอขับผ่านไปนะท่านผู้ชมแล้วหมอก็ไปเห็นตึกของกรมราชทัณฑ์
ค่ะ อืม
บริษัทเดียวกันเลยท่านผู้ชม
อืม
บริษัทเดียวกันเลย ที่แปะป้ายไว้อยู่ข้างหน้านะ
คุณหมอไปตรงเส้นแจ้งวัฒนะ
เส้นแจ้งวัฒนะ
สีมาไปผ่านตรงที่เขากู้ซากกัน
อ๋อ ไม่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 ไปตรงกู้ซาก
อืม
ไปตรงแจ้งวัฒนะท่านผู้ชม
อืม
ไอ้เราก็โห นี่บริษัทนี้โหกำลังแบบดังเลย
บริษัทนี้
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ดังเลยค่ะ
ขอดูหน่อยว่าเขาก่อสร้างอะไร
ค่ะก่อสร้างอะไรฮะสรุป
กรมราชทัณฑ์
กรมราชทัณฑ์
เออ ตึกของกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า โอ้ โอ้ มีแต่ มีแต่หน่วยงานรัฐเนาะ
มีแต่หน่วยงานรัฐ
บริษัทนี้เนี่ยเขาเก่งประมูลงานหน่วยงานรัฐนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าแทบจะกวาดหน่วยงานรัฐเนี่ย อื้อหือ แทบกวาดไปหน้ากระดาษเลยนะท่านผู้ชม
ซึ่ง คือถ้ามันได้ของดีคนดีมันก็ดีไป
อืม
บางทีเราได้คนดีแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออนะสติเขาเป็นยังไงเวลาเขาทำงานอ่ะ
เลยไม่รู้ไงท่านผู้ชมว่าไอ้ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาที่คนก่อสร้างหรือคนประมูล คนสัมปทานกันแน่
นั่นน่ะสิ
เออ ใช้ เอ่อ บริษัทตัวเองนะ
ค่ะ
บังหน้าหรือเปล่า
อืม อืม
ท่านผู้ชมเราต้องเข้าใจนะ ที โอ อาร์ เวลาเขา เอ่อ ประมูลอ่ะ เขาจะมีระบุเลยอยู่ในข้อบ่งชี้หรือคุณสมบัตินะ อ่า ว่าคุณสมบัติเนี่ยจะต้องเป็นเคยประมูลงานมาก่อน
อ่า
หนึ่งในนั้นจะต้องมี
<coughs>
สอง มีทุนจดทะเบียนไว้อยู่เท่าไหร่ จะต้องมี
อืม
จะต้องมีเงินวางเท่าไหร่ อันนี้ขึ้นกับว่าเขา เขามีอยู่แล้วแหละ เขาร่ำรวยนะ เพราะเขาประมูลงานรัฐนี่เรียกว่า
<coughs>
เชื่อว่าไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยโครงการ
ค่ะ
อืม แล้วบริษัทนี้เห็นไหม ตั้งแต่สะพานเชื่อมต่อดาวคะนอง
อืม
ที่ถล่มไปเมื่อวันก่อน
ค่ะ
ประมูลมาแล้วโยนงานให้กับบริษัทอื่น
อืม
นะบริษัทนี้สตง.ก็บริษัทนี้นี่แหละท่านผู้ชม แล้วก็โยนงานให้กับไชน่าแล้วเรลเวย์ ตอนนี้ทุกคนอ่ะไปลงกันที่บริษัทไชน่าเรลเวย์นะ เออ แต่ไม่มีใครไปเล่นบริษัทนี้สักที บริษัทที่ร่วมรับเหมาอ่ะ
อืม
ท่านผู้ชม ทั้งทั้งที่เหตุมันเกิดเนี่ย มันมีจุดเชื่อม มันมีจุดเชื่อมสองที่ที่ถล่ม มันมีจุดเชื่อมด้วยบริษัทบริษัทเดียว ทุกคนรู้เลยว่าโอ๊ยกินส่วนต่างป่ะเนี่ย
ใช่
ทุกคนเข้าใจเลยว่ากินส่วนต่างเพราะว่าบริษัทหนึ่งจะรับงานเป็นร้อยโครงการได้ไงโครงการใหญ่ๆไม่ใช่โครงการเล็กๆ
เหมือน เอาเอาตรงๆไหมในในความเข้าใจถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ พ่อค้าคนกลาง
อืม กินส่วนต่างหรือเปล่ากินค่านายหน้าอาจจะอย่าใช้คำว่ากินส่วนต่างกินค่านายหน้าไอ้ส่วน
เออ แล้วก็
กินส่วนต่างในส่วนใหญ่ใช้กับข้าราชการ
ค่ะ
อืม ไม่มีใครไปเล่นตรงนี้สักทีหมอนั่งอ่านข่าวทุกอันเลยนะมีแต่ไปตีเรื่องเหล็กเรื่องอะไรต่อมีอะไรโอ้โหไม่ได้มาตรฐานเราจะต้องไปเอ่อแก้ปัญหานู่นนี่นั่นโน่นเราจะต้องเอ่อไปปิดโรงงงโรงงานเราจะต้องไปรื้อซิว่าข้ออ้อยตรงนี้ขายไปเอ่อที่ใครอะไรยังไงบ้างเอ่อไปหน่วยงานรัฐที่ไหนอะไรยังไง
นั่นน่ะสิ อืม
จริงๆไม่ยากนะ บริษัท ที่ประมูลงาน ไปรับโครงการอะไรบ้างเช็คไม่ยากนะ
อืม
เช็คไม่ยากนะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ เออเห็นแล้วก็นะท่านผู้ชม โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีใครเริ่มเลยขนาดนั่งฟังครม.ท่านออกมาแถลง ท่านก็ออกมาตรวจสอบนั่นแหละเป็นเรื่องปกตินะท่านผู้ชมที่ท่านจะต้องออกมาตรวจสอบกันนะจะกี่กระทรวงกระทรวงอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหาใดๆอีก แต่ ยัง ท่านอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อไง
ค่ะ
ชื่อบริษัท
อืม
อาจจะมีพูดถึงบ้างเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชมแต่ไม่มีใครพุ่งประเด็น ไปที่บริษัทที่ประมูลงานเลย จริงๆ
ไม่มี
ความเชื่อมต่อระหว่างตึกอาคารสะพานกับตึกอาคารสตงเนี่ยมันมีเชื่อมต่ออยู่ด้วยบริษัทเดียวเนี่ย ทำไมไม่ไปดูตรงนี้ แล้วเป็นคล้ายๆกัน
ค่ะ
คล้ายๆกันคืออะไรไหม ก่อสร้างเกินระยะเวลา
ทุกที่อ่ะ
ทุกที่ถ้าคุณไม่มีศักยภาพไม่มีประสิทธิภาพในการก่อสร้างให้ตรงเวลา
ก็ไม่ต้องรับ
ควรจะเลิกใช้ไหมบริษัทนี้ ทำไมยังประมูลอยู่นั่นแหละประมูลไม่รู้จักหยุดจักหย่อน เนี่ยบอกบ้านเมืองเรามันเป็นมานานแล้วการหัวประมูลงาน
อืม
เนี่ยเออคนไปโยงเรื่องหัวประมูลงาน หัวประมูลงาน
มันมันถึงเวลาต้องโยงแล้วไง
อืมนะท่านผู้ชม
แต่จะถูกจะผิดเราไม่ได้บอกว่าเขาเขาหัวจริงหรือไม่จริงนะ
อืม
มันถึงเวลาต้องโยงแล้วก็ไปตรวจสอบได้แล้ว
อืม
นะคะ
อย่าว่าเลยท่านผู้ชมไอ้แต่มันมีมานานแล้วจริงๆจาเป่า บริษัทจาเป่าที่เราขายสบู่แชมพูยาสีฟันเนี่ยท่านผู้ชม เราเคยไปประมูลงาน ประมูลอะไรรู้ไหม
ด้านอะไรฮะ
สบู่เอ่อยาสีฟันเข้าไอ เข้าเรือนจำ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เราเราซื้อตรงนะเราเลยกล้าพูดนะท่านผู้ชมเออบางท่านไม่กล้าพูดนะแต่เราอ่ะกล้าพูดเพราะเราซื้อตรง เราก็มานั่งขีดดีดลูกคิด มันจะต้องมีภาษีนู่นภาษีนี่ภาษีนั่นเออ
อืม
เออเวลาจำหน่ายออกก็ต้องมีภาษีนู่นภาษีนี่ภาษีนั่นเพราะว่ามันจะต้องแจ้งสรรพากรนู่นนี่นั่นโน่นต้นทุนเราจะอยู่อยู่แค่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เรารับได้ไม่ต่ำกว่านี้อ่านะ อันนี้คือที่เราเคยคำนวณเคยไปประมูลมาและมีคนประมูลอยู่แค่สองเจ้า เฮ้ยเรามีโอกาส
ค่ะ
ชนะสูง
อืม
เพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตท่านผู้ชม เราเป็นผู้ผลิต ดังนั้นเนี่ยเรามีโอกาสชนะสูงเราไม่ได้ไปขายต่อนี่ อีกบริษัทหนึ่งมาเวลาเขาประมูลเนี่ยเขาประมูลแบบ e-bidding e-bidding คือเข้าไปห้องของใครของมัน แล้วก็ไปกดตัวเลข ที่เราคิดว่าเรา support ได้เราไหว
อืม
ท่านผู้ชม แล้วก็กดตัวเลขไป แต่ก่อนที่เหตุจะเกิดกดการกดตัวเลขนั้นน่ะ มีคนมาติดต่อแล้ว
ว่า
ร่วมด้วยช่วยกันไหม ร่วมด้วยช่วยกันไหม
อืม
เออเอาหน้า
อืม
เงินตัวเลขมันจะได้เยอะขึ้น
อืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ เราก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอก เงินเท่านี้ เราจะต้องมานั่งเสี่ยงติดคุกกันเหรอไม่เอา
อืม
<laughs> เงินมันไม่ได้เยอะแยะมากมายเลยเลยสามสี่แสนบาท
อืม
อืมนะตอนนั้นนะท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็คิดว่าเออมันก็เยอะอยู่นะแต่ว่าตอนอีกอย่างคือกำไรมันไม่ได้อะไรเลย
มันต้องราคาถูกที่สุดอะ
กำไรก็ เออพอเราพอเรารับได้เท่านี้
ยกเว้นเวลาเอาเศษสบู่มาทำให้เขาอะ
เออนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เราก็บอกว่าเออ นะ ไม่เอา ไม่คุ้มค่า นะ ไม่คุ้มค่ากับอนาคตของเรา
ค่ะ
เออ แล้วพอปรากฏว่าตอนไป e-bidding ท่านผู้ชม เราก็ไปกดตัวเลข เขากดต่ำกว่าเราประมาณ น่าจะ โอ้ คือเรากดเราว่าเราต่ำแล้วนะท่านผู้ชมนะเขากดต่ำกว่าเราอีกน่าจะมาหลักแสนเลยอะ
ทำได้ยังไงอะเขาผลิตกี่ก้อนอะผลิตเท่ากันกับเราหรือเปล่า
โอ้ เออ
ไซส์เท่ากันกับเราไหม
นั่นสิท่านผู้ชมเลยแบบเฮ้ยมันทำได้อย่างนั้นเลยเหรอ ทำได้อย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย สุดยอดเลยอะ คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ เราพยายามคำนวณทุกวิถีทางแล้ว ในการทำสบู่อ่ะอย่างเช่นทำสบู่เนี่ย ใช้ soap chip แล้วอ่าถ้ากรณีใช้ soap chip ต้นทุนจะเท่าไหร่
อืม
อ่าถ้ากรณีใช้เป็นตัวน้ำมันอ่ามาผสม เพราะว่าถ้าของท่านใช้ของจาเป่าท่านจะรู้ว่าฟองของเราเยอะมาก
อืม
อาบแล้วอาบสะอาดอาบแล้วอาบแล้วสบายตัวแล้วก็ยังช่วยลดผดผื่นคันได้ด้วย เราก็เนี่ยเลยท่านผู้ชมใช้ใช้แบบน้ำมันมาผสมไม่ยาก ลงทุนก็พอประมาณแต่ก็ยังน้อยกว่า
ค่ะ
soap chip ท่านผู้ชมนี่ขนาดใช้แบบว่าต้นทุนที่ต่ำแล้วนะ
อืม
เออยังสู้ราคาเขาไม่ได้เลยและสรุปว่างานนี้จบยังไงไหม
อืม จบยังไงฮะ
จบลงตรงที่ว่า เขาได้ไปแล้วงานล่ม
อืม
งานคือไม่สามารถส่งงานได้
อืม
นี่ไงท่านผู้ชมนี่ไง เออ มันก็เลยจบอยู่ที่ตรงนี้ไงท่านผู้ชม
ก็เสี่ยงติดคุกอยู่นะ ผิดสัญญาเขาเนี่ยเขาคือแบบ
อืม
ต้องโดนฟ้องร้องกันอะไรอย่างนี้ไหมเออ
ก็ก็ฟ้องร้องแหละแต่
นั่นนะฮะ
เชื่อว่าโหสิมาฟ้องร้องราชการ
อืม
ฟ้องร้องราชการที่อาจจะรู้กัน
ฟ้องร้องราชการแล้วให้หน่วยงานราชการตัดสินเนี่ยเหรอ
ภายในหรือเปล่าไม่รู้ อืม
ไม่รู้ไม่รู้
เมื่อไหร่จะจบล่ะ เมื่อไหร่จะจบ
ก็ตายกันไปข้างนึงอะ
<laughs> แล้วก็ไม่มันไม่ใช่อาญาไง มันออกมาแนวเชิงแพ่งไง
ค่ะ
อืมเนี่ยท่านผู้ชมนะนี่ไงมันก็เลยกลายเป็นว่านี่ไงหัวหัวมันอะมีกันมาอืมนานพอสมควรท่านผู้ชมไม่ใช่นานกันพอสมควรนะหมอว่าตั้งแต่มี ตั้งแต่มีเขาบอกว่าอย่างนี้เขาโทษเรื่องการหัวเรื่องการให้รางวัลการให้ของขวัญเนี่ยตั้งแต่มีคนจีนเข้ามาในประเทศ เมื่อไหร่อ่ะ
สมัยอโยธยาก็มีอยู่แล้วนะ
<laughs>
เธอตอบยังไงอะ
เออก็อย่าไปโทษเขาเลยไอ้เรามันก็รับอ่ะ เออไอ้ข้าราชการอ่ะถ้าเขาให้แต่เราไม่รับอ่ะ
ถ้าคน อืม ใช่
มันก็ไม่เกิดการมันของของพวกนี้มันต้องตบมือสองข้างนะมันถึงจะดังนะ
อืม ใช่
เออ เห็นไหมแล้วตอนนี้เกิดดราม่า
ว่า
ดราม่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ดราม่าอธิบดีสตง
ก็เขาโพสต์อะไรไว้อะ
เขาโพสต์อะไรไว้อ่ะนั่นแหละ
เออ
โพสต์แบบฮะ โหชาวเน็ตถล่มกันใหญ่เลยท่านผู้ชม
อืม
ชาวเน็ตถล่ม
เราจะจับมือก้าวผ่านมันไปด้วยกัน
เดี๋ยว
ฮะ
ใครไปจับมือกับท่าน แล้ว
ใครอยากจับมือกับท่านก่อน
สตง ผิดอะไรยังไงตรงไหนแล้วก้าวผ่านไปด้วยกันคืออะไร
อืม คือมันเป็น question mark ในหัวของผู้ที่อ่านมากมาย
เออ แล้วยังไงคือหมายความว่าเขาจะมาตรวจสอบเราเราก็เลยจะต้องจับมือกันสร้างกำแพง
หรือ
หรือยังไง
เราจะจับมือกันสร้างสตงที่แห่งใหม่ขึ้นมาให้มันแข็งแรงทนทานกว่านี้เราเราไม่สามารถตอบได้ค่ะ
เออ
เพราะค่ะท่านก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรแบบนั้นแต่ท่านก็พูดเหมือนกับว่าเป็นการปลุกเร้าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เออ เออ เพื่อ
ก็ เพื่อ
<laughs>
ที่เราจะมีสตงแห่งใหม่
หรือยังไงท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้ดราม่ากำลังสนุกมากเลยนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคุยกันในเบรกสองแต่ในเบรกแรกเนี่ยนะท่านผู้ชมขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะคะตอนนี้นะนะเชียงใหม่ท่านผู้ชมค่าฝุ่นนะอากาศแย่อันดับสามของโลกนะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยเตือนทุกๆท่านนะท่านใดที่จะไปท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะทางภาคเหนือเราไม่ได้บอกว่าให้ไม่ให้ท่านไปท่องเที่ยวนะแต่ถ้าเกิดท่านจะไปนะเราห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วแหละหน้ากากต้องมี แล้วก็ต้องชั่งใจด้วยว่าไปถึงแล้วอาจจะมองไม่เห็นอะไร อ้าว
<laughs> จะไปทำไม
อ้าวก็ยอดดอยอยากไปเห็นยอดดอย
ก็เราไปมองไม่เห็นจะไปทำไม
แล้วแล้วปัญหาคือฝุ่นมันเยอะไง อ่ะไปเห็นไปยอดดอยก็จะไม่เห็นอะไรไงก็ถูกไหมล่ะ
ฮะ
เราก็ต้องชั่งใจไงถ้าเกิดท่านยังอยากจะไป
ดูหมอกจำลอง
เออเออเออดูหมอก
อ๋อ
เออดูหมอก
อ่ะ
ไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมไม่ได้ซ้ำเติมแต่ให้ท่านพึงระวังนะคะเพราะเราคนคนในประเทศไทยเรานะท่านผู้ชมประชาชนคนไทยเราเราต้องเตือนกันนะนะไปไหนมาไหนต้องใส่หน้ากากขนาดในกรุงเทพเองสีเหลืองท่านผู้ชมโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นไงไป
<coughs> โอ้โห
โอ้โห
ขนาดทางด้านของพี่ชายคุณหมอนะยังบอกเลย
เออ เออ
นี่มันไม่ได้ครึ้มฝนนะเนี่ย
นี่มันฝุ่น
นี่ฝุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่มันฝุ่นไง
เออ
ขนาดสีเหลืองอ่ะแล้วท่านคิดดูสีแดงสีส้มเนี่ยท่านผู้ชมสีม่วงเนี่ยท่านคิดว่าท่านจะไปดูอะไร
ค่ะ
น่ะเห็นไหม
ดู อนาคต
<laughs> ถ้าจะไปดูอนาคตนะ
ไม่กล้าพูดเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็หาว่าเราเล่นเกินไปหรือแบบไปซ้ำเติม
อืม เออเออเออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการไปรับมลพิษอาจจะเป็นอันตรายกับสุขภาพอันนี้พูดแบบอ้อมๆนะฮะ
อืม อันดับสามนะท่านผู้ชม
ค่ะ
แย่ที่สุดในโลกนะตอนนี้เนี่ยนะทางท่านทางครม.ท่านจะต้องมานั่งแก้ไขปัญหาแล้วนะเอ่อเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยก็มีเอ่อทางภาคเหนือนะท่านผู้ชมนะก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวเหมือนกันแล้วไหนจะเจอเรื่องฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า อีกจะแก้ไขปัญหายังไง
อืม
นะท่านผู้ชมนะก็รอฟังอยู่ว่าทางครม.ท่านจะว่ายังไงคือไอ้เรื่องตึกสตง.มันก็ต้องแก้ไขเข้าใจแหละแต่ว่าเรื่องที่ดูประชาชนองค์รวมท่านก็ต้องแก้ไขด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่านะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่แค่เกริ่น นี่แค่เกริ่น นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าช่วงหน้า นะท่านผู้ชมนะมาดูกันนะเอ่อตั้งแต่คนถูกหวย เออเท่าไหร่อ่ะโห สี่สิบสองล้าน
เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
อิจฉาไหมต่อมอิจฉาขึ้นพุ่งปีดพุ่งปีดเลยนะ
ไม่ได้ซื้อไปอิจฉาเขาทำไม
ไม่พอ โอ้ยลืมเตือนท่านผู้ชมวัน
อะไรฮะ
เขาบอกว่า หนึ่งถึงสี่ จะมีน้ำท่วมฉับพลันเดี๋ยวมาเตือนกันต่อในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ
เตือนไปแล้วไง เออ